สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำนายนะคะ พยากรณ์นะคะ ดวงของคนวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ แวดล้อมนะคะ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ทุกอย่างเป็นแนวทางนะคะ เราจะสุ่มไพ่3ใบนะคะ ไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ดวงของคนวันจันทร์เนาะสำหรับวันนี้ใครเข้ามาก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้นะคะ ว่าคุณเกิดวันจันทร์นะคะ ขอให้รับคำทำนายด้านดีไปนะคะ ไพ่เห็นไหมคะไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าคนวันจันทร์นะคะ บอกเลยที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องให้คิดตลอดเวลาเลยเนาะ เป็นคนคิดอะไรเยอะนะคะ โดยเฉพาะเด่นมาในเรื่องของความรัก ก็บอกเลยว่า คือพูดง่ายความรักค่อนข้างมีอิทธิพลกับคนวันจันทร์มากเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งแวดล้อมรอบข้างนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็บอกว่าคุณต้องปล่อยวางอดีตเนาะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ให้คุณนะ ตัดถ้าเดือนที่แล้วคุณเจออะไรที่มันรู้สึกกังวลหรือไม่สบายใจนะคะ เดือนนี้เดือนใหม่แล้วนะคะ ให้คุณเริ่มต้นใหม่ คิดใหม่ได้ คิดใหม่มองสิ่งใหม่ๆค่ะ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกกังวลนะคะ ไปถึงอนาคตด้วยว่าจะผ่านไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยในเดือนนี้นะคะ ผ่านไปได้ค่ะ เดือนนี้มีแค่ 28 วันแป๊บเดียวเองนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเงินขอให้คุณรู้จักรอบคอบทำอะไรด้วยสตินะคะ แล้วก็การใช้เงินในเดือนนี้นะคะ ก็ต้อง หักห้ามใจตัวเองนะคะสำหรับเรื่องที่ไม่มีประโยชน์หรือเรื่องสิ่งที่มันเป็นเรื่องไร้สาระนะคะ ให้คุณโฟกัสนะคะ ในสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่คุณ ต้องใช้จริงๆเท่านั้นนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์นะคะ อาจจะพูดหรือหงุดหงิดอาจจะพานไปบ่นคนรอบข้างได้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ คนวันจันทร์นะ ต่อไปค่ะในจิตใจของคุณนะคะ พญาภารีจับปูทศกัณฐ์ในใจของคุณค่อนข้างสับสนวุ่นวาย คุณเป็นคนที่เชื่อคนง่ายนะ แล้วเป็นคนที่แบบว่าไว้ใจคนง่ายนะคะ คุณบอกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องการงานคุณก็สามารถผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ คุณก็จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ จะเชื่อใจหรือจะลงทุนอะไรในเดือนนี้แนะนำเลยว่า อย่าเพิ่งลงทุนแบบเยอะหรือลงทุนอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงมากเกินไป หรือมีใครมาแนะนำอะไรกับคุณหรือมาพูดดีกับคุณ หรือทำอะไรที่มันดูรู้สึกว่า มาดีเกินไป อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะ ว่าเขาเข้ามา มีผลประโยชน์อะไรกับคุณหรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใจของคุณรู้สึกสับสนมีบางอย่างให้คุณตัดสินใจในเดือนนี้นะคะ จงตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง เลือกในสิ่งที่ถูกต้อง และผลลัพธ์ดีแน่นอนค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ พระรามกับพระนางสีดาไพ่สรุปนะคะ ก็หมายถึงว่าคนวันจันทร์เนาะ ก็เหมือนแบบว่าจิตใจก็ค่อนข้างจะโฟกัสไปในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็มีอิทธิพลกับชีวิต ถ้าความรักดีชีวิตดีค่ะ ถ้าความรักทำให้เครียดหงุดหงิดสับสนวุ่นวายก็จะทำให้คุณไม่อยากทำอะไรเนาะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจ แต่สำหรับคนมีคู่แล้วก็ให้ปรับความเข้าใจกันและรักกันมากขึ้นช่วยเหลือกันสนับสนุนกันในเรื่องของการใช้ชีวิตดีแน่นอนค่ะนะคะ คนวันจันทร์